ขอน้องผมหน่อยนะออดออด
ออสอยู่นี่ ลูกเอื้อน
โถแล้วก็ไม่ present face ซะด้วย
ลูกเอื้อนเดี๋ยวดูลูกศิษย์ผม วัดป่าบ่อน้ำ
พระอินทร์
แม่ เป็นไง
ทีเดียวจบ
เดี๋ยวดูเด็กผม วัดป่าบ่อน้ำ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเผาขนมเปี๊ยะแม่งเลย ทำไมเป็นคนยังไง
ไม่ใช่หรอก
บอกให้เข้าวัดกับหลวงตารอป๋าอยู่
รู้ไงแต่นี่ว่าก็มาตรงนี้ก่อนไงเพราะเป็นห่วงงาน
อย่าเลยผมรู้เลยจะเอาสูตรขนมเปี๊ยะมาขายแม่ค้าใช่ไหม
ที่ไหน
เนี่ยแม่ค้าตามข้างถนนที่
ไม่ได้ขายอยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นกูเจ๊งไปแล้ว ทุกวันนี้อาศัยหลวงตานี่แหละ
ผมจะมาเชื่อมจิต
ครับ บางคน
บุหรี่กับจมูกผมจะเชื่อมจิตให้ติดกันโดยนี้
เดี๋ยวก่อนดิขนมเปี๊ยะกำลังมา
ขนมเปี๊ยะขายดีอยู่แล้ว
ขายดีอยู่
มีคนพูดหลายคนนะ
ครับ
บอกว่ามันคือมันทำเหี้ยอะไรกันมาเยอะแยะทั้งหมดเรียกกันว่า
เมาะมุทิตาจิต
เนอะฮะ
วันเกิดวันคล้ายวันเกิดหลวงตา
หลวงตาไม่มีความคิด
ใช่
จะปลูกผมวันที่12นี่หรือไงเนี่ย
ปลูกผม
11ปลูกป่า
ดีเลยก็ไม่บอกปลูกฝี
ผมเคยอยู่ป่า3 ปี
ยินดีด้วย
อยู่ที่ไหนป่าไหนครับ
ป่าที่เขาธุดงค์กันนั่นแหละ
อำเภออะไร
ไปทำหาอะไร
ผมจำไม่ได้ผมหลง
นึกว่าไปนั่งสมาธิ
จะเชื่อมจิต
นี่เหรอฮะยังไงเชื่อมจิตยังไง
อยู่ตรงปลายจมูก
ยังไงหมายความว่าเอาใส่ไปในจมูกแล้วมัน
ไม่ใช่
มันจะเข้าไปในจมูก
ให้เขาทำก่อนอย่าเพิ่งสงสัย
ไม่ใช่ก็สงสัย
ผมเคยบวชแล้วนะเกือบจะได้เป็นเจ้าคณะอำเภอเผลอเป็นเจ้าคณะจังหวัด
แต่
โดนเจ้าอาวาสจับศึกาว่าเทศแทรกโฆษณา
ห
อัตตาหิ
ผมเหมือนกันผมจะบวชที่นี่เหมือนกันแต่ไม่กล้าบวช
ทำไม
กลัวจะเป็นหลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อเกินหน้าหลวงตา
เคยไปเล่นที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าถามดิ
โอ้ยอัตตาหิอัตโนนาโตโตโยตาหิเช้าโตโยต้ามาจอดที่กุฏิคันหนึ่ง
โอ้โหนี่นะจะมอบให้ใครอีกอะ
เจ้าอาวาสหาว่าผมเทศแทรกโฆษณา
เหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
เคยไปเล่นต่างประเทศไหม
นะมะอะอุซูบาลุอีซูสุจอดอีซูสุ
อีซูก็จะแจกอีกแล้ว
นะ
จอดที่กุฏิเหรอ
ที่กุฏิมาจับได้ตอนนี้ที่โดนศึกอะ
เรื่องอะไร
กินไม่ได้นอนไม่หลับอย่าลืมซอสตาภูเขาทอง โดนจับ
นี่ทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
เข้าไปยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
ไอ้สัตว์ใครเอากาวกูออกวะเนี่ย
กูว่าที่หลังถ้ากูว่าที่หลังไม่พร้อมอย่าเสือกเล่นเลยดีกว่านะมันดู
กาวมันเปียกฝนนะสิ
เปียกเลย
เนี่ยเอานะครับ
ดูคนนี้ดูคนนี้
นี่ทำนี้ไม่น่า
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ทีหลังอย่าเอาไปเล่นนะเอากาวออกหมด
นี่อย่าคิดว่าพวกเราเล่นตลกเลยคิดว่าพวกเรามาทำปัญญาอ่อนกันแล้วนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้พวกเรา
ครับ
ป๋าเทพมาตั้งกี่โมงเนี่ย
ธรรมดามาตั้งแต่เย็นแล้ว
เหรอ ทำไมป๋าเงียนมาแต่หัวค่ำ
มันจะเงียบมันจะเงียบช่วงนี้ทุกทีแหละ
เหรอ
จะไปหาหลวงตาแล้วแต่นี้กลัวหลวงตาเงียนก็เลยไม่กล้าไปหาหลวงตา
หลวงตาแกเหงาอยู่
ขยันขยัน
กลัวหลวงตาจะเงียบ
จะเงียบ
ไม่จ้า
วันนี้ไม่เงียบเพราะว่าไผ่พงศธรไปร้องถึงกุฏิหลวงตา
เอาจริงดิ
จริง
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไผ่ก็มาแล้ว
เราไปร้องที่กุฏิหลวงตาแล้วก็กลับไปแล้วด้วย
มานี่
กลับไปหาพ่อมึงเลยเขาคงจะมาร้องที่นี่ไง เขาจะมาร้องที่นี่
เอ้านี่ผมไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเทพทันเดอร์เหรอเนี่ย
ทำไม
ทำไม เฮ้ยนี่มาแปลกเว้ย
นี่มึงไม่โกรธเลยเขาด่าว่ากลับไปหาพ่อมึง
พ่อผมก็พ่อตามึงนี่แหละพี่ จะโกรธทำไม ผมมาถึงกี่โมงมาพี่เทพมาถึงกี่โมง
นนท์ทำไมต้องถามด้วยว่า
ก็คนอื่นเขามากันตั้งแต่เช้ามามาอยู่เป็นกำลังใจให้หลวงตาหลวงตาต้องรับแขกเยอะแยะแล้วมีประโยชน์อะไรไหมที่มาถึงก็มาอยู่ที่งานเลย
กูก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเลียไข่หลวงตาอยู่ที่ไหนแล้วกูมีเวลากูก็กูก็มาช่วงไหนมั่งกับเรื่องของกูกูไม่ใช่ต้องมาล้างตูดให้หลวงตาอยู่นี่เหรออ้าว
ไอ้พวกมาจบสพ
ไอ้พวกนี้
พี่เทพเขามารถไฟ
รถตู้
รถไฟ
ถ้าท่านหลวงตาคันขำหรืออะไรกูจะมานั่งเกาให้แก
และ บอกมาหน่อยเถอะว่าที่พี่มาครั้งเนี้ยยกมาทั้งโคตรพี่เลยนะไอ้ไทยไอ้ท็อฟฟี่ทั้งลูกเขยหลาน
แล้วมันหนักหัวพ่อมึงหรือไง ป๋าเทพเขาจะเอาโคตรเข้าสักการะของเขามามันก็เรื่องของเขา
แล้วมาบอกว่าเอ๊ะคนที่แบบมาก่อนมาเลีย หลวงตามาแบบประจบสอพอ
หนักหัวพ่อ
หนักหัวพ่อมึงไง
เดี๋ยว
หนักหัวพ่อพี่เหรอ
มึงอะออกมาจากกลุ่มนี้ก่อน
เอามาดูบุหรี่ต่อที่พ่อ
คนอื่นพี่บอกที่ว่าพี่ที่มาทั้งโคตรของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาเลย
ไม่ได้เกี่ยวกูก็มาอย่างนี้ของกูกูไม่ได้ว่ากูจะมานับถือหลวงตาอะไรที่ไหนไม่ใช่
เอาละเอาละ
อย่าไปสนใจนะครับ
กูจะมาเที่ยววัดกูจะมาเที่ยววัดบ่อน้ำพระอินทร์นี่
เขาเคารพกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ไปเคารพอะไรเดี๋ยวแกก็ทำนู่นทำนี่ให้เขาด่ากันทั่วประเทศกูก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขาหรอก
อันนี้เป็นเรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่เขานะครับเราอย่าไปสนใจ
อันนี้เคลียร์หรือว่ายุ
ไม่กี่ยุอ่ะ
ไม่ก็คือแต่หลวงตาตอบได้ทุกคำตอบใช่ไหมพี่ศรี
ใช่
บางที
เขาหนักหัวพ่อมึงเหรอ ป่าเทพเขามาเนี่ยเขาจะมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แต่ไม่เกี่ยวกับหลวงตาเว้ย
มันหนักหัวพ่อพี่เหรอ
มึงฟังให้ดี ป่าเทพเนี่ยเขาจะมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตา
ไม่เกี่ยวกูมาเที่ยวของกู
ถ้าอย่างนั้นเห็นคนอื่นมาด่าหลวงตาพี่มีความสุขเหรอ
โอ้กูดีใจเลย
เป็นกูกูไม่ยอม
หลวงตากูดีใจเลยอ่ะไม่ดีใจเลย
เป็นกูกูไม่ยอม หนักหัวพ่อมึงเลย
ใช่มันหนักหัวพ่อพี่เหรอ
เอาละลงไปทะเลาะกันที่อื่นเดี๋ยวชิบหายเดี๋ยวเวลาพอเสียเวลาไปได้แล้ว เขาเปิดเวทีให้ทะเลาะกันแท้
บ่อน้ำ
โอ้อีดอกกระทือ
แล้ว
อีดอกกระทือเขาร้องไปหมดแล้ว
ฟังดีๆกันไหม
มาฟังดีๆกันบ้าง
เออ
มาน้องตามาตามมา